บ้านเมืองของเราในนาม
พี่น้องมื้อนี้เป็นบุญเบิกบ้านวันเพ็ญเดือนหก
ใบนะเขาก็ใหญ่น้ำกลนเลย ตักเลยตักเลย
เขาก็แต่งกับข้าวถวายพระคุณเจ้า
คือสิเบิดแต่เราพอเฮาเนาะ บาทได้ครับ กำลังมากำลังมา
คนก็หลายหลายเด้อ พี่น้อง เบิดบ้านเบิดเมืองคนมากหน้าหลายตา หน่อยพ่อครูมาบ่หน่อย
เออ
เฮ้อ
บ่จ้าพระครูบอก
เอ้าผู้ใดไปส่งเขาเรา
นะใส่บาตร
ปฏิบ ผู้ใดไปส่งเขาพระครูแล้วแต่งไม่กินไปบ่ล่ะ
จักแล้ว
เออ
เพิ่นว่ายากดอก
พวกกันแต่งไป
เพิ่นบ่ยากดอกพระครูเพิ่นบ่ยาก
เอ้ยอย่าว่าบ่ยาก
ศาลา
หลายผู้หลายคน
มีอีกอยู่เดี๋ยวเตรียมให้
วัดป่านาวลีเฮาครับ ศาลาประชาคมศาลาโรงครัว แต่ว่า ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จ
อันนี้เขาเจ้าก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้อง
ขนของเข้าไป
เบิดบ้านเบิดเมือง
เข้า ร่วมสมทบ บริจาคเป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้อง ปูศาลา โรงครัวปูเฉพาะในห้องซะก่อน ขนของเขาแล้วยังปูกระเบื้อง หรือขนออกอีกนะครับ ปูในห้องน้อยซะก่อน เดี๋ยวไล่ชื่อ มาแจกพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เจ้าภาพการสร้างบุญญาบารมีนะครับ ทางวัดโพธิ์ชัยเฮากำลังก่อสร้างศาลาคือกันนะครับ
พี่น้องป้องไปก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้อง
บางคนบอกว่าบ่ดีแต่ที่จริงมันดีนะครับมันดี คันหลายแนวมันดีมันดีเนาะนะครับคันหลายแนวบ่ดีมันจังบ่ดีนะครับ
เบิดละติ
เบิดไปเนาะเบิดไปเนาะ เด้อ
ถ่าย FC นะ
เฮาก็สิบ่มีการแผ่นะครับบ่มีการแผ่เพราะว่าสิเป็นแต่ว่า
เอ้า เป็นผู้ใดนี่เป็นผู้ใดมานั่งอ่อนหลอดอยู่นี่
เพราะว่าที่ทาง
มาแต่ไผ
มาผู้เดียวจ้ะ
เออ
วัดโพธิ์ชัยเฮานะครับ
มองนั่งก็บ่มีว่ะ
ว่านเมื่อก่อนนี่ก็แม่น จ่าสิบเอกคำผ้านะครับดวงอารามเพิ่นก็ไปถวาย ทรายสามคิว
เอา ครีเอเตอร์
เพิ่นทราบข่าวเพิ่นก็มาถวายทรายนะครับเพื่อที่จะได้ก่อสร้างทางวัดโพธิ์ชัยของเฮานะครับ
บอกว่า ใน TikTok อือ
นี่ยัง
ไม่
ไม่ยัง
ไม่เซลฟี่แม่มาถึงสั่นมันชันมันมือชัน เออ เออ
พอว่าบ่มีที่กินขนมมีแต่หลายอัน มีแต่ว่ามัน
พี่มันใจทางนี้ว่า
มันบ่เป็นตาเอาวะ เออ เดี๋ยวถ่ายคลิป YouTube บรรยากาศจ้า อันนี้ยังเป็นโรงทาน โรงทานลูกหลานบ้านเฮา เอา เป็นจังได๋ยายแม่ จังได
บ่เป็นจังได
บ่ อันได้หลายไป
โต๊ะออกได้เด้อ
อันนี้หยัง
เอาภาพนิ่งตัว
โต๊ะออกแล้วปูสาดยาว
ไปถ่ายภาพนิ่งคือบ่ถ่ายเอา ถ่ายเอา ถ่ายเอา ถ่ายเอา
ถ่ายเอาอยู่ ส่งอยู่ แต่ว่าภาพนิ่งนะ มื้อเช้ามื้อเที่ยง
โต๊ะ
เอาถ่ายไปหลายๆ แหม ขึ้นไป
พี่ๆ ออก
ยามมันมี ยามมันมี
ถ่ายแล้วไปถ่ายภาพ อันบ่แม่นภาพนิ่ง แล้วภาพนิ่งสิไปเอาอย่างอื่น
เขาเจ้าสิย่อแล้ว สิไปเอา
ไปเอาแล้วแหม เออ
เบิ่ง มื้อสิเว้าสู่ฟัง มื้อแลงมาอัน มาทำมาสวดมนต์ มันเป็นวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6
อยู่ในวัดบ่
เออ เด้อ
พี่ออกทางมันว่าง ทางมันง่าย
อันสิบ่ได้ไปบอกอีก
ทางมันง่าย
ยังหาอยู่
เอิ้นหมู่นั่นล่ะ
เอิ้นละตัว
เออ
อาหารก็ได้
อันเพิ่นบอกครูบาไว้ให้ถ่ามาทำวัตรสวดมนต์
คนหลายยกยาก
จ้า จ้า
โอเคเนาะ
ปูสาดออก
อันนี้จะเป็นโรงทาน
ไม่เป็นโรงทานน่ะ เป็นได เป็นได
นี่จะมาหาข่อย ข่อยจะมาไปทางอื่น
เป็นจังไดก็เจ้าก็รอกันปานนั้น
มา เจ้าตัวนู้นเลย เจ้าไปถ่ายตัวนู้นเลย
มาถ่ายโรงทานค่ะพี่น้อง
เออ
โรงทานมันนี้มีอาหาร
อันเธอเป็นหยังจึงไปถ่ายภาพนิ่งดีเยอะพุ่นนะวะ
มันมาบ่ทัน
เอาวะ ยังอยู่ ยังอยู่ เฮ็ดให้มันแล้วแล้วไปถ่ายเอาภาพนิ่ง เอา 10 ภาพ 20 ภาพ 30 ภาพ
ป้าเฮ็ดเลยถือไป สันลงวัดแค่สี่ภาพ
โอ้ย อาจารย์กิรติให้ลงมื้อละ 30 พุ่น เออ อาจารย์คิดผู้ใดเป็นเจ้าภาพเนาะ
คุณนายสม คุณนายเกาหลี
โอ้ คุณนายสมบ่ะ ลงท้ายไอติมจ้า มื้อนี้เป็นบุญ วันเพ็ญเดือน 6 15 ค่ำ วันวิสาขบูชา อันพ่อแม่พี่น้องก็มาตักบาตรหยาดพกนำกันหลายผู้หลายคนพี่น้อง มีแต่คนสวยๆ คนสวยๆ บรรยากาศในงาน
แม่บ้านนี่ บ้านเก่านี่
สาดมานำวะ เอาสาดมานำวะ
แม่นจ้าจ้า เอาเก้าอี้มา 60 ตัวก็ยังบ่พอจ้า
เออ มันหมู่เบิดบ้านเนาะ หมู่ก็มาหลาย เอาคือได้นั่งเก้าอี้เทิร์นเลยแท้วะ
เอาบ่นั่งต่ำเด้อคนซุ่มนี่
เด้
เออ ไปใส่บ่ต่ำนะ มีแต่สูง
เออ ตกก็สิตกสูงก็สิบ่ตกต่ำ
ตกสูงบ่ตกต่ำ
บ่ตกต่ำ บ่เคยอยู่ต่ำนะ สูงแต่ขึ้นสูง
สูง
เออ
มันตกก็ตกสูง
เออ ใช่ คนงาม เพื่อนน่ะ เอ้ย หลายคู่หลายคน โอ้ โรงทานพี่บ้าน <laughs> เดี๋ยว หม้อคือว่าสมควรเลย เดี๋ยว มันบ่แซ่บอยู่หม้อดอก มันแซ่บอยู่แนวกิน หม้อผสมฐานะเลยติ เพิ่นเฮ็ดโรงทานจ้า เออ เอา ไทบ้านดุงก็มาบ่ ไทหมูกระทะแหม แล้วงานจังไปบ่ ฮะ แล้วงานจังขึ้นไปอีกบ่ แล้วจังหันแล้ว
แล้วงานขึ้นไป บ่ขึ้นไปบ่ได้ เขาบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอย ยามมื้อคืนมันคนหลาย
เออ เออ โอ้ โอ้ เอาใหญ่ เอา สู้ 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 เออ
เจ้าของร้านมื้อละ 200
เป็นไง ไปไฮ่ไปภูเห็นเห็ดเห็นหาวะ
เก็บจักเทื่อ เก็บแต่หญ้ายางเบิดมื้อเบิดเว็น
เออ เออ
ยางน้อยเนาะ
อัน ข่อยอัน เอาบักอือแกงใส่ไก่ มากองงานผู้ใดเอามาให้ซั่น ก็ย้อนว่าบักรุ่นว่าซั่น
เออ
ไปกับมื้อคืนนี่ผัดผักบวบ
เออ
มื้อเช้าแกงบักอือใส่ไก่
เออ
พอดี พอดีเลยยาย
อันนั้นเอาผักเอาหยังไปให้
แล้วเลยเด้
แม่ว่าซั่นนั่น เพิ่นสิบ่มีแนวเฮ็ด
ปีนี้ว่าเอาแม่ยายแล้วตัว ดิ
ก็เลยมึงเอาไปโลด มึงอัน มันมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
ดิ
เออ มันมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วไอ้นั่น
เออ
เลยว่าเอาอันนี้ไปให้พระคนนี้ เพิ่นสิอยู่บ่อยู่บ่อยู่ก็เอาไว้ให้
เออ
ย่านบ่มีแนวใส่
เออ ข้าวต้มขนมก็บ่ได้เฮ็ดดอกยาย บ่ได้เฮ็ดหยังยาก
รอกันเลยอยู่บ้านญาติพี่น้องเฮา นะ เรียนเชิญคุณพ่อสนิท สังโฆ จุดเทียนธูปบูชา
อันนี้จะเป็น
ไหว้พระ
อาหารการกินที่เฮาสิถวายพระคุณเจ้า
พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคะผะระโท จะ อินเจตัง รัตนะตะยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะ ทุกขา อุปัททวา อันตรายา จะ นัสสันตุ